สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิว ชิวๆกันนะครับกับ แก้วน้ำแล้วก็ถังป๊อปคอร์นนะครับของ SF Cinema นะครับอีกค่ายหนึ่งนะครับของโรงหนังอีกค่ายหนึ่งของ SF นะครับ ก็คือมันเป็นเรื่อง Fast the Furious นะครับ Fast ภาค 9 นะครับ เพิ่งจะมาวันนี้วันนี้ก็วันที่ 4 มิถุนายนนะครับเพิ่งมาถังป๊อปคอร์น ก็ขนาดใหญ่พอสมควรนะฮะ โอเค เป็นถังกระดาษนะครับ ก็คือเป็นสกรีน เหมือนเป็นโปสเตอร์ ของ Fast ภาคล่าสุดนะครับ Fast Furious นะครับ ภาค 9 นะครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรมาก ถังก็เป็น กระดาษ แต่ดีตรง มีฝาปิดให้นะครับ ก็คือ จะ เก็บได้ พอสมควรนะ ป๊อปคอร์นไม่นิ่ม อันนี้ชอบนะฮะ โอเค อีกอันนึงคือแก้ว ค่อนข้างจะ สวยนะครับ พอๆกับอีกค่ายหนึ่งเลย ก็คือเป็นสกรีน สีแดง FF อย่างนี้ ผมชอบตรงเนี้ย สีแดง ว่ามันสวยดี แล้วก็ด้านข้างนี้ก็คล้ายๆกับอีกค่ายหนึ่งนะฮะ แต่ที่สำคัญคือ ที่เจ๋งคือด้านบนนะฮะ ซึ่งเป็นล้อ หลอดดูตรงนี้ ล้อนี่ มันสามารถหมุนได้นะครับ แม็กมัน เจ๋งมากเลย เดี๋ยวผมจะดูว่าผมจะทำอะไรกับมันได้นะฮะ ทำสีทำอะไรได้ไหม แก้วก็ แก้วปกติฮะ พลาสติก เหมือนอีกค่ายหนึ่ง ก็แล้วแต่คนชอบครับ โอเค ขอบคุณมากครับ